ตามปกติในช่วงเดือนพฤษภาคม มหาวิทยาลัยต่างๆ จะจัดงานรับปริญญาให้กับนักศึกษาจบใหม่ ปีนี้เป็นปีที่สองที่การระบาดของโคโรนาไวรัสกระทบต่อการจัดงานรับปริญญา โดยเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่มีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยๆ มหาวิทยาลัยแห่งในอเมริกายกเลิกงานพิธีณสถานที่จริง เพื่อลดโอกาสการแพร่ของโควิด สิบเก้า ในปีนี้รัฐต่างๆผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ลงมาแล้ว เมื่อประชากรอเมริกันกว่าร้อยละสี่สิบหก ได้รับวัคซีนต้านโคโรนาไวรัสไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งโดสนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับนักศึกษาต่างชาติ สมาชิกครอบครัวของพวกเขาในประเทศบ้านเกิด ยังคงต้องระวังตัวอย่างหนัก และเลือกที่จะลดความเสี่ยงด้วยการงดการเดินทางโดยเครื่องบิน ซอนแย่บุยจากประเทศเวียดนามบอกว่าเธอไม่ได้สนใจพิธีรับปริญญามากมายขนาดนั้นในปีนี้
I don't care too much about the actual ceremony itself. At this point, it's just like, okay, that's gonna be like a check on the lists of things to look out for, things to expect in May.
ซอน ย่าจากมหาวิทยาลัยบราวน์ในรัฐโรดไอแลนด์
And I mean, part of me is already kind of like
กล่าวด้วยว่า การเรียนจบมหาวิทยาลัยครั้งนี้เปรียบเหมือนการทำตามสิ่งที่วางแผนไว้ล่วงหน้า
moved on.
ซึ่งเมื่อทำเสร็จก็ดำเนินชีวิตต่อไปตามก้าวที่ควรจะเป็นหลังจากนั้น เธอจึงไม่ได้อาลัยอาวรณ์กับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
Um, I'll probably just call them or something.
ที่ทำให้งานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยดังกล่าว
This has been the only thing that they've been looking forward
จะเงียบ กว่าทุกปี อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นคืองานจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเดวิส
Antonio Acosta.
ซึ่งนักศึกษา
Thanks to everyone that was part of the journey, especialmente mis padres que dejaron todo.
ต่างชาติให้ญาติร่วมแสดง ความยินดีด้วยการจัดวิดีโอคอล ซึ่งผู้เรียนจบสวมชุดครุยมาโชว์สมาชิกในครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ในสหรัฐ แต่สำหรับเฮอร์มาเดมิซีจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่นครนิวยอร์ก เธอบอกว่าพอจะนึกออกถึงความผิดหวังของครอบครัวที่ เดินทางมาร่วมงาน
I mean, they've been super excited about this since
แสดงความ ยินดีครั้งนี้ไม่ได้
pretty much the day I got into Columbia.
เมื่อเธอจบการศึกษาในปีนี้
So uh, I can see why it's so heartbreaking for them not to attend. But obviously, um, you know, like the safest thing to do is to not fly over and um, just like take the risk of
เฮอร์มาบอกครับ ว่าตอนที่ เธอสอบติดมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ครอบครัว ของเธอดีใจมาก
uh,
นั่นทำให้เธอคิดว่าพวกเขาคงเสียดายมากที่บินมาร่วมงานรับปริญญาไม่ได้ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เข้าใจได้ก็คือทุกคนรับทราบถึงอันตรายของโควิด สิบเก้า และนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณขณะนี้ มหาวิทยาลัยบางแห่งจัดงานรับปริญญาที่สถานที่ของสถาบัน แต่จำกัดจำนวนผู้ร่วมพิธี อย่างเช่นมหาวิทยาลัย Georgia State University นะครับ แอนเจลิกา มิลเลอร์ นักศึกษาปีที่สี่ของสถาบันดังกล่าวบอกว่า
I do have a big family, so I'm hoping to at least attend.
แม้สมาชิกในครอบครัวจะไม่สามารถสังสรรค์ได้
But I know due to COVID, they're probably gonna limit us
พร้อมหน้า ที่งานรับปริญญาของเธอ แต่เธอก็หวัง
and they're probably not gonna have that many people celebration.
นะครับว่า จะสามารถฉลองร่วมกันอย่างพร้อมหน้าในภายหลังได้ และนักศึกษาที่ไม่ได้มีครอบครัวอยู่ใกล้ๆอย่างซอนยาบุย
So my housemates and I would probably get together,
ที่มหาวิทยาลัยบราวน์ เธอกล่าวครับว่าเธอจะ โทรศัพท์หาครอบครัวของ
bake a cake, drink some champagne, or I don't know, just do like a very small group gathering.
เธอที่ประเทศเวียดนาม ในวันแห่งความสำเร็จวันนั้น
And then since my family is in Vietnam, um, I'll probably just call them or something.
แม้ประสบการณ์วันรับปริญญาของพวกเธอเหล่านี้จะแตกต่างไปจากนักศึกษารุ่นก่อนๆ แต่การเรียนจบมหาวิทยาลัยถือเป็นลำดับของบทชีวิตที่ผู้ก้าวข้ามผ่านต้องเตรียมตัวรับกับบทบาทใหม่ด้วยกันทั้งสิ้น แอนเจลิกาจาก Georgia State University บอกว่าสำหรับปีนี้สิ่งเดียวที่เธอคิดถึงคือการเรียนให้จบถึงแม้ว่าจะยากลำบากและหนักหนาแค่ไหน
I think this, this year is just all about finishing, going hard, and, you know, in the end, putting your effort into, you know, the outcome.
เธอบอกทิ้งท้ายนะ ครับว่าทุกคนช่วยเหลือกันและกันให้
There's a lot of, you know, it's just everybody's helping each other, trying to get through it.
ผ่านความยากลำบากไป ให้ได้
So in the end, we know that we can do it.
และรู้ดี ว่า จะร่วมกันฟันฝ่าปีที่ไม่ง่ายนี้ไปได้ในที่สุดครับ
We've done it.
ผมรัตพลอ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน